อิงฟ้าร่ำไห้เคลียร์ดราม่าขอโทษทุกคนทำเข้าใจผิด พร้อมเดินหน้าชิงมง เจอกระแสดราม่าไม่เว้นวันจนทำให้แฟนนางงามเป็นห่วงไม่น้อยค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังเตรียมพร้อมเพื่อเป็นตัวแทนไปชิงมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่บาหลี ประเทศอินโดนีเซียในเดือนตุลาคมนี้ แต่กลับเจอกระแสดราม่ารับงานเยอะจนไม่มีเวลาไป train นางงาม ด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลแจ้งสาเหตุที่ให้รับงานเยอะเพราะต้องอยู่ในกระแส ซึ่งล่าสุดอิงฟ้าได้เปิดใจผ่านไลฟ์ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้ ยืนยันไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้เป็นอย่างที่คนเข้าใจผิด พร้อมเตรียมตัวไปชิงมงกุฎที่อินโดนีเซีย เผยที่ผ่านมาทำงานหนักมาตลอด ไม่มีวันไหนหยุดพัฒนาตัวเองสักวัน และหลังจากเสร็จงานก็ไปซ้อมเดินทุกวัน แค่ไม่ได้ลงโซเชียล และแค่คิดว่าการที่มาพักผ่อน ไม่จำเป็นต้องลงโซเชียลว่าอยู่ไหนทำอะไร ไม่สามารถห้ามให้คนพูดหรือปั่นได้ แต่อยากให้ยุติประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าผิดคงผิดที่ตนเองที่สื่อสารได้ไม่ดี ไม่อยากให้เข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้ แค่อยากออกมาชี้แจงในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง หลังจากที่บอสองค์กรถูกโจมตี ตนก็ต้องออกมาปกป้อง ขอโทษหลายๆคนที่ต้องมาเดือดร้อน ต้องมาโดนด่าเพราะตน และขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนที่เป็นห่วงและโทรเข้ามา ยืนยันไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจผิด ไม่ได้ไปเมาหรือเสเพที่ไหน หวังว่าไลน์นี้ทุกคนจะเข้าใจว่าอยู่ไหนทำอะไร และพร้อมเต็มที่กับการเดินทางไปชิงมงกุฎที่อินโดนีเซียแน่นอนค่ะ